น้องมาเบิ่งซันเซลจ้า ป่าใหม่ดกมากเลย มาเด้อพี่น้องมีแต่ดอกงามๆอู้ย มันดอกใหญ่คักเก็บก่อนค่อยตัดขาเด้อพี่น้อง เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยดีใจเลิกงานแล้วมาเก็บซันเซลจ้า มาเด้อจ้า ซันเซล อืม กำลังสวย บ่แมงด้วยพี่น้อง beautiful อืม โอ
Right.
้ โอ้โห งามคักอุ้ย สวยเด้อแม่ สวยเด้อแม่อุ้ยสวยมากเก็บกองไว้ก่อน นะ นะ ปลาไม่จ้าเมื่อวานนี่เก็บไปแล้ว รอบหนึ่งไม่รอบสองพี่น้องเก็บบ่เบิด ปลาไม่ปลาไม่ สิตัดขาแล้วบ่เอาดินไปน้ำดอก อุ้ย ใหญ่คักดอกนี่ ตาลายแน่เด้อพี่น้องดีใจ มือสั่นยุงกะลาย
Look at the mosquitoes. Oh my God.
Yeah, big mosquito bot. โอ้ยสวยสวยสวย beautiful. อืม I think you can walk this. I see some different up there. สวยค่ะ ให้เขาตัดปลาข้าว่าตัดปลาคงจะดกค่ะ
Oh my God.
มาเถอะพี่น้อง เก็บเห็ดนำกัน โอ้ยมันม่วน บ่มี บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ เลิกงานก็แวะเก็บเห็ดเลยพี่น้องจ้า อุ้ย มาเด้อ โซมาโซมา เก็บเก็บ ค่อยตัดทีเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะ ยุงกะไหล เก็บกองเก็บกองไว้ โอ้ยถูกฝนเมื่อคืนเด่นเนาะเปื่อยเลยเสียดาย มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องดูอะ ตันๆอยู่เลยยังแข็งแข็งอยู่เลย แข็งมาก เก็บกองไว้พี่น้องเป็นสายเลย สองกองละ งามงาม งามจ้ะ โอ้ยนี่ว่ะ งามค่ะโอ้ยมือถูก สวยมากเลยจ้า โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย พี่น้อง เบิ้ง ถุงผู้ขาก็เป็นถุงเห็ดเด้นี่ ถุงเก็บเห็ดพี่น้องให้เบิ้ง งามบ่จ๋าถอยมาใหม่เมื่อวาน โอเคเนาะพี่น้องตัดขาก่อนเด้อ โอเคหมองหนึ่งพี่น้องโอ้ยงามงามดอกใหญ่ๆมาจ้าเจ็บเจ็บ เจ็บเลยเด้อยุงหลายบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเจ็บเด้อพี่น้อง ลุยจ้า